สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิววิธีการ ลงเกม Jurassic Park นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ไปที่เว็บนี้ The Pirate Bay ครับ และกดเกมและ Jurassic Park เขียนอย่างนี้เลยฮะ เดี๋ยวจะเขียนข้างล่างให้นะ กด Pirate Search เลย และกด เอส อี นี่ฮะ แล้วกดอันแรกเลยครับ กด get Bittorrent นะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้มา Jurassic Park The Game ปิดไป และ ก็จะได้ ไฟล์สองไฟล์นี้มาครับ แล้วก็กด นี้เช็คเฮียเนี่ย ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ก็จะได้ไฟล์พวกนี้มา กด Set up เลย นี่แล้วก็เลือกภาษา กดโอเค เช็ค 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 กดเช็คไป แล้วก็ เลือกไฟล์ที่เราจะวางลง Jurassic Park เนี่ย ก็กดโอเคไป แล้วก็รอมันโหลด เครื่อง เดี๋ยว จะรอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ โหลดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย ก็มันก็จะขึ้นนี้มาให้ครับ กดนี้อันแรกและ next มันก็โหลดอีกแล้ว เนาะเสร็จละ โอเค เสร็จแล้วปั๊บก็ อย่าเพิ่งกดเล่นอ่ะเล่นเลย แล้วก็สร้าง เดี๋ยวค่อยเล่น นี่เลยก็ อันนี้ก็สร้างหน้าสร้างไอคอนแบบนี้บนหน้าชัตเตอร์ครับ short shortcut นี่เดสก์ท็อปบนเดสก์ท็อป ครับ ก็กด finish ไป มันก็จะสร้างเกมมา นี่มันจะเปิดขึ้นมาให้เล่นเกมเลย อันนี้อันนี้ต้องล็อกอินอีก ก็ใส่อีเมลตัวเองลงไปฮะ อ๋อเล่นไม่ได้อีก อืม เออ เดี๋ยวขอไปหาวิธีลงก่อน วิธีเล่นก่อน อ่าโอเคครับผมรู้ละวิธี ก็มันต้องคล้ายๆทำแคกอะครับ ไปก๊อปไอตัวนี้มาก่อน ก๊อปปี้ตัวนี้มา ตรงนี้ฮะ F A I R L I G H T นี่ครับ ไปที่ตรงนี้ฮะก็เกม Data เกม Data แล้ว paste ใส่เลย paste ใส่ พอเสร็จปุ๊บก็ เล่นได้เลย เห็นไหม ก็จะเป็นเกมแบบนี้ฮะ ก็ setting เกมนี้ กราฟิกมันไม่ค่อยเยอะอะไรมากครับ ก็แค่นี้ครับ ก็แค่นี้ครับ ก็ขอบคุณครับ